สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนครูสะเอ็มนะครับเนี่ยมาดูการพ่นน้ำหมักอ่าสูตรครูสะเอ็มนะครับพ่นใส่สวนยางโน่กำลังพ่นกันอยู่ นะครับ นี่ครับมีทีมงานอยู่ สามสี่ คน นะครับกำลังพ่นพ่นน้ำหมักนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าใช้เครื่องนะครับใช้เครื่องอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นเครื่องพ่น อันนี้จะเป็นรถอีแต๊กนะครับบรรจุ มาสองถังเลยนะครับบรรทุกมาสองถังเดี๋ยวเราขึ้นไปดูถังกันครับ นี่ครับถังคุณครูผสมน้ำมาเรียบร้อย อันนี้หนึ่งต่อสี่สิบนะครับนี่นะครับอัตราส่วนคุณครูใช้ในครัวส่วนใหญ่นะครับ โอ้ทางโน้นกำลังพ่นกันอยู่ แต่สังเกตไหมว่านะครับพ่นใส่ลำต้นนะครับแล้วก็ตามพื้นนะครับตามพื้นพ่นใส่ลำต้นแล้วก็ตามพื้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อ่า นี่นี่ไปถามคนที่กำลังพ่นกันอยู่ นะครับ ไอ้พ่นไปแล้วครับนี่พ่น
ครับ
อ่าปีนี้จะเทื่อแล้วปีนี้
อันนี้เพิ่งพ่นเทื่อแรกครับผม
อ๋อหากพ่นเทื่อแรกอ๋อจ้างมือยังพ่นเทื่อหนึ่งมานี่
ครับ ก็ประมาณอ่า สิบห้ามื้อหรือสามสิบมื้อแล้วแต่แล้วแต่สะดวกแล้วแต่จังหวะครับครับ
อ๋อ สิบห้ามื้อก็ได้นะสิบห้าวันนะครับพ่นทีหนึ่งพ่นนี่พ่นใส่พ่นใส่ต้นมันเลยเนาะนี่เนาะ
ครับผม ครับแต่ตั้งแต่ลำต้นไอ้เท่าที่ไอ้ฉีดขึ้นสูงได้ครับ
เออ ลำต้น อ่าเอา
ลำต้นลงมาถึง
เท่าที่เครื่องนี้เราจะพ่นถึงใบก็ได้อืม
ครับ ก็กับใบบ่บ่ฮอดใบใบเนี่ยเราไปฉีด
อ๋อ
<laughs> พอจะมาดได้ถ้าละเอียด
อ๋อ เพราะว่าเอาอันนี้เข้มข้นเนาะไม่ต้องไม่ต้องให้ถึงใบ
ครับ ครับ
ยัดใบมันมาดใบมันจะไหม้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับไม่ได้ครับ
อ่าอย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 ่า ไม่ต้องพ่นใบพ่นลำต้นประมาณนี้ครับอ่าถ้าถ้าใบที่มันอ่าแข็งแรงแก่แล้วไม่เป็นไรถ้าใบอ่อนอาจจะอาจจะไหม้ได้
ครับแต่ลำต้นนะ ครับ
นี่นะครับวิธีการวิธีการก็คือพ่นใส่ลำต้นเลยประมาณสิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แล้วก็พ่นใส่ตามพื้นที่ใส่ขี้ไก่นี่บ่ครับนี่
ครับขี้ไก่ครับ
อ๋อในหลุมนี้บ่ครับ
ที่อาจารย์ใส่ขี้ไก่ครับ
อ๋อ นี่นี่เนี่ยครับขี้ไก่ตามหลุมนี้นะครับนี่
แล้วก็ฉีดขี้ไก่ด้วย
อ่าแล้วก็ฉีดใส่ขี้ไก่เลยนะครับ เป็นการพ่นจุลินทรีย์นะครับนี่ใส่ขี้ไก่ในหลุมนี้นะครับ นี่นะครับแล้วพ่นไปก็ไม่มียุงด้วยนะครับ
ครับยุงนี่จะหายเลยครับ
อ่านะครับอ่ายุงก็จะหายเวลากรีดยางไม่มียุงเลยหรอวะ
ผมมีครับ
โอ้ยสบายเลยมันกรีดยางไม่มียุงนะครับไม่น้ำหมดแล้ววะ
อ๋อครับหมดแล้วลงน้ำหมด
เออ สงสัยน้ำหมดแล้วนะครับนี่นะครับพอดีผมมาเจอพอดีนะครับก็นะครับมาถ่ายให้ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องคุณครูอยู่นะครับวิธีการครูอยู่นะครับอันนี้นะครับทีมงานกำลังพ่นอยู่แต่ว่าน้ำหมดพอดีครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไปถังใหม่นะครับต้องเปลี่ยนไปถังใหม่ อ่าเนี่ยครับ ตามหลุมที่ที่คุณครูขุดไว้นะครับก็ก็จะใส่ขี้ไก่แล้วก็พ่นน้ำหมักใส่ด้วย นะครับ อ่าตอนนี้น้ำมาแล้วครับเปลี่ยนถังแล้วนี่นะครับอันนี้พ่นพ่นพ่นใส่ขี้ไก่เลยนะครับในหลุมขี้ไก่นี่พ่นใส่เลย นี่นะครับพ่นลงไปในหลุมเลยนะครับพ่นลงไปในหลุมเลย หลุมที่ขุดไว้ก็คือใส่ขี้ไก่เข้าไปนะครับก็เพื่อเป็นการการไม่ให้ขี้ไก่มันไหลไปที่อื่นก็ขุดในคลิปก่อนที่ผมให้ดูนะครับขุดประมาณ หัวเข่าหรือประมาณเอวนะครับประมาณเอวประมาณเมตรหนึ่ง นะครับพ่นใส่ลำต้นนะครับ อัตราส่วนก็ตามที่ผมได้แจ้งไปอันนี้ก็เป็นวิธีการพ่นน้ำหมัก นะครับสูตรครูสะเอ็มนะครับ อ่าเป็นการนะครับเพิ่ม น้ำยางนะครับเพิ่มน้ำยางนะครับเพิ่มการดูดซึมปุ๋ยให้กับต้นยางแล้วก็ป้องกันเชื้อรานะครับป้องกันเชื้อราที่จะเกิดกับต้นยางนะครับทำให้กิ่งยางแข็งแรงไม่หักโค่นนะครับแล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งที่ครูพบก็คือไม่มียุงนะครับพ่นน้ำหมักตัวนี้แล้วไม่มียุงอันนี้คือข้อดีครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับลองเอาไปใช้ดูครับวิธีการนี้ครับคุณครูลองทำแล้วได้ผลดีครับผม